น้องก็สิลงมือซอยทางอ้ายเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย โดย โอ้ พ่อพี่น้องเอ้ย ทางความหกเนาะ ทางในอีกพ่อพี่น้องเพิ่นยังบ่ได้พากันเก็บ อันนี้ก็ทางสาวนวลก็สิถางถิ่มพ่อพี่น้องเอ้ย บอกให้พี่ว่า เพราะว่าหาจูดสิได้สำบายเนาะ มันไกลกับเฮือนแน่ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะ ทางสาวนวลก็ยังบ่ได้ออกไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิอัปเดตทางอ้ายเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คืออ้ายนี่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนให้ทางสาวนวลน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รอบๆ บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางหน้าบ้านนี่คือว่าแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลก็สิไปเฮ็ดทางหลังบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ กับมื้อนี้ก็สิพากันเก็บเครื่องเก็บของ หรือว่าสิ่งที่มันรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิถางพุ่มไม้พุ่มตอกบริเวณฮั้วแลนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮั้วแลนดินติดกับพ่อดุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าดินทางญาติของสาวนวลเนาะ ก็คือทางสาวนวลนี่ก็คือสาวนวลแนะนำไปครั้งก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเป็นดินของทางพ่อดุง ทางสาวนวลก็ขอซื้อนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในราคา 30,000 พ่อแม่พี่น้อง ตั้งแต่ 2-3 ปีผ่านมาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็คือเงินที่สาวนวลเก็บน้ำพักน้ำแรงของสาวนวลโฮมไว้ล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ กว่าจะได้ดินตอนนี้ก็บ่แม่นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงิน 30,000 เนาะ หาหลายปีพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณอยู่ 3-4 ปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นของดิ้นๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เนาะ กว่าจะได้เก็บได้ออม หรือว่าเก็บออมไว้ แล้วก็ได้ซื้อดินตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะทางเฮากับอ้ายหรือว่าพี่ชายของสาวนวลเอง ก็สิเข้าไปซอยทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ เพื่อว่าสิได้เน่งลวดหนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลก็สิบัวระบัดหรือว่าแปลงแถวนี้แหละเนาะ เพราะว่าฮกหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าเกิดต้นไม้ต้นตอกเนาะ ก่อนสิเน่งลวดหนามก็ต้องแบบทำความสะอาดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดเลย ນີ້ຄືຫຼອກກະລັນຮັດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາສາລາວເນາະ ຫຼອກກະລັນຮັດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼອກຫັກຫັ້ນລະເນາະ. ນີ້ກໍຄືທາງອ້າຍເພິ່ນກໍເກັບມ້ຽນຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນນະ ພຸ້ນ ເພິ່ນກໍຈູດຫຍັງໄດ້ແຕ່ພຸ້ນ ຕໍ່ໜ້າງົວພຸ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍທາງສາວນວນກໍຊິລົງມືຊ່ອຍທາງອ້າຍເພິ່ນກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຄວາມຮົກເນາະ ທາງໃນອີກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ພາກັນເກັບ. ອັນນີ້ກໍທາງສາວນວນກໍຊິຖາງຖິ້ມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ບໍ່ ເພາະວ່າເຮົາຈູດຊິໄດ້ສະບາຍເນາະ ມັນໄກກັບເຮືອນແດ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ວັນນີ້ກໍທາງສາວນວນກໍລົງມືຊ່ອຍກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍລິເວນນີ້ເນາະ ກໍຄືແບບຊິຮົກແດ່ຈັກໜ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍໄດ້ແນະນຳມາເນາະ ໃຫ້ທາງສາວນວນໄດ້ລົງມືເກັບມ້ຽນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍລິເວນຕ່າງໆ ກະມັນກະຊິຮົກແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະຊິມີໄມ້ເສດໄມ້ຫຍັງເນາະ ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເຫິງມາຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ມັນແບບພຸ່ມໄມ້ພຸ່ມຕອກ ເຮົາຖາງເຮົາຫຍັງ ມັນເປັນໄມ້ເສດໄມ້ຫຍັງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເກັບເນາະ. ບໍລິເວນນີ້ມັນກະຊິເປັນພຸ່ມໄມ້ພຸ່ມຕອກເກີດຂຶ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະພັງແດນທາງພໍ່ລຸງເພິ່ນເນາະ ກໍຄືທາງດິນທາງເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກະທາງພຸ້ນກໍຄືດິນສາວນວນຊື້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍມື້ນີ້ກະທາງສາວນວນກະຊິໄດ້ລົງມືຊ່ອຍກັນກັບອ້າຍເພິ່ນເນາະ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ອອກໄປຂ້າງນອກບໍ່ ອັນນີ້ກະຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງສາວນວນແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍທາງສາວນວນກະຊິຊ່ອຍທາງອ້າຍເພິ່ນເກັບບໍລິເວນນີ້ກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ.
โอ้ย พ่อพี่น้อง <laughs> เจ็บย้อนเนาะ ไม้ดีด พ่อพี่น้องเอ้ย ดึงไม้ ไม้ดีด โอ้ อย่างสาวนวลก็ย้านแตนแน่ เพราะว่าปุ่มนี้มันฮกแฮง พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ ถ้าเฮาบ่เก็บเนาะ พ่อพี่น้อง บ่บัวระบัด หรือว่าเก็บรักษาเนาะ ก็แบบ ก็สิฮก แต่กระทั่งเฮาก็บ่สามารถแบบเน่งลวดหนามได้ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็สิเก็บสิเมี้ยนก่อนเนาะ ให้มันแบบเรียบร้อย พ่อพี่น้องเอ้ย ให้มันงาม หรือว่ามาตรฐานก่อนเนาะ ก่อนเฮาสิลงมือเน่งลวดหนามบริเวณเขตแดน พ่อพี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้ก็เมื่อยพอสมควร พ่อพี่น้อง สาวนวลก็บ่เคยออกกำลังกายเนาะ หรือว่าถางไม้ถางตอกแบบนี้ พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ซอยอ้ายเพิ่นก่อน พ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีมือกล้องเนาะ ทางสาวนวลก็เป็นมือกล้องเอง พ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทำต่อ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่ายังแดดยังอ่อนอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงเช้าๆ พ่อพี่น้องเอ้ย มาแม่ กล้อง โอ้ยเนาะ โอ้ พี่น้อง มดกัด โอ้ มดแดง ມົດແດງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມົດແດງຄົບເນາະ. ມາແດດແກ່ແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດເລີ່ມສ່ອງແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວນວນກະບຸກກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແກ່ແລ້ວເຮົາຊິເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນຊິຮ້ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກວ່າຈະແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເບິດພຸ່ມໄມ້ນີ້ກະ ໂຫ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍໃຊ້ແຮງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ແຮງແບບຖາງ ຖາງ ຖາງເນາະ ກະຊິເມື່ອຍແດ່ຈັກໜ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງສາວນວນກໍພັກຜ່ອນກ່ອນຈັກໜ້ອຍເນາະ. ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະຄົນເຮົາເນາະ ຢາກໄດ້ກໍຕ້ອງສູ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ບັດນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເນັ່ງລວດໜາມບໍ່ ມື້ນີ້ກໍເຮົາກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຄືທ້າວສາວນວນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍຕ້ອງແບບເກັບມ້ຽນບໍລິເວນນີ້ກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ອນເຮົາຊິດຶງລວດໜາມ. ຖ້າເຮົາບໍ່ເກັບບໍ່ສະອາດ ເຮົາກໍບໍ່ສາມາດດຶງລວດໜາມໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ.
ตัดบริเวณนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเนาะ เกือบหันใจบ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้า เมื่อยพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวนวลก็เมื่อยเนาะ ผู้ มือแดงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางสาวนวลก็บ่ได้ใส่ถุงมือเนาะ โดย ทางใดก็ทางสาวนวลก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย กล้องเพิ่นก็ปิ้นไปเลย พี่น้องเนาะ ก็คือว่าเมื่อยพอสมควรพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวนวลก็บ่เคยออกแฮงงาน หรือว่าบ่เคยเฮ็ดหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้า เสียงต้นสั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิถ่ายบริเวณที่สาวนวลถางหรือว่าพันต้นไม้ต้นตอกออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิถ่ายบริเวณนี้ละ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่ายังบ่อนใดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เขตนี้เนาะ เมื่อย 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 ว่าทางสาวนวลก็เอาสังกะสีแอ้มไว้ทางนี้ อันนี้คือสิเป็นหนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายบ่อยากให้เฮ็ดปานใดแล้วเนาะ แต่สาวนวลก็สิช่วยอ้ายเพิ่น เพราะว่ามื้อใดก็บ่ได้ช่วยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ช่วยเพิ่นซะก่อนเนาะ ยังหกหลายพ่อแม่พี่น้อง ผู้ ไม้ตอกเศษเนาะ เมื่อกี้นี้ก็สาวนวลก็ถางตัวพุ่มนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ต้นนี้นะสาวนวลก็บ่ถางออกเนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นส้มหรือว่าต้นติ้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาขั่วซี้นหรือว่าแกง แนวสิ่งที่มันคาวเนาะ เฮาสามารถเด็ดยอดไปทำแกงทำกินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี่ป้า โอ้ สาวนวลแคบหันใจบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ กอกมันใหญ่เบ้อเร่อเทอ แต่ยังต้นนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็สิถางออกอยู่เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ถางถิ่มหลายหรอก เพราะว่ามันสิเป็นวันศีลวันพระเนาะ เฮาก็สิได้เอาดอกไม้ไปบูชาแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวนวลจะถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งเนาะ ดอกงามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือดอกจูมเนาะ นี่ดอกบานดอกจูมปนกัน ก็งามอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็กองบ่ใหญ่หนึ่งเนาะ บ่เลอะเทอะ เพราะว่าถิ่มไว้ดินเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง กะพุ้นละ ถ้ามันตายหรือใบด้วงมันห่าวเนาะ สาวนวลจะสิทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิจูสิเมี้ยนให้เพิ่นเนาะ โดยบ่แม่นเฮาสิกองถิ่มไว้แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เช้าพุ้นกะสาวนวลกะเก็บบริเวณนี้เนาะ โอ้ ทางอ้ายเพิ่นอันนี้เนาะ ทางอ้ายเพิ่นแต่เช้าพุ้นพ่อแม่พี่น้อง ส่วนสาวนวลกะได้สองตอน สองพุ่มพ่อแม่พี่น้อง พุ่มหนึ่งอยู่นี่เนาะ นี่ พุ่มหนึ่งอยู่นี่ เพราะว่าสาวนวลกะบ่มีมือกล้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ ก็คือต้นนี้ก็สิถางถิ่มก็ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็อยากได้ฮ่มไปปกอันแหน่เฮาแน่เนาะ ถ้าว่าสิถางถิ่มเบิด มันก็สิบ่มีฮ่มมีเงาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ยังอยู่บริเวณข้างในเนาะ ความฮกพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้เก็บได้เมี้ยน นี่ จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิบวรบัตรอีกรอบหนึ่งเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องชมคลิปต่อๆ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสาวนวลเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ติดตามคลิปไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง นี่เฮาก็สิเฮ็ดร้านหลังสะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีโอกาสหน้าเนาะ ถ้าว่ามีลวดหนามมาอีก ทางสาวนวลก็สิเฮ็ดร้านทางทิศซ้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็พักผ่อนกินข้าวกินน้ำตอนรอบเช้าเนาะ แต่ทางสาวนวลก็ยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังเก็บยังเมี้ยนนี่ก่อน เดี๋ยวสิกินนำหลังพ่อแม่พี่น้อง โดยก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็เก็บไว้ส่ำนี้ก่อน พักผ่อนจักนิดจักหน่อยค่อยมาลงมือกันอีกทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะทางสาวนวลกะได้ช่วยทางอ้ายเพิ่นเก็บเมี้ยนบริเวณดินดอนตอนหญ้าที่ว่าเฮากะสิเน่งลวดหนามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะทางผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำเนาะ ข้างนี้เพิ่นให้ใส่ 10 เส้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเนาะ 10 เส้นนี่ ถ้าหลักบ่สูงนี่ก็สิใช้ถี่พอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทางสาวนวลก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นก็แนะนำเข้ามาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากให้สาวนวลได้ดีก็คือแบบเพื่อเฮาปลูกผังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ให้สัตว์สาราสิ่งเข้าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่นที่แนะนำมาให้ทางสาวนวลรับรู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก็ได้เฮ็ดทำตามที่เพิ่นแนะนำเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้เพิ่นเป็นต้นโพธิ์ต้นไทรให้ลูกให้หลานต่อไปอีก สาธุ สาวนวลกันเนาะ โดย ถ้าบ่มีเพิ่นก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่ช่วยเหลือเข้ามาคือสาวนวลว่านะ สาวนวลก็คือสิบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าทางเฮาก็หาเงินหาคำ ก็พอได้แต่ใช้ในครอบในครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่สามารถซื้อสิ่งซื้อของหรือว่ามาเข้าเฮือนเข้าซานหรือว่าช่วยตัวเองได้ ก็คือแบบถ้าบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่ได้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย กะ 10 เส้นนี่กะคือว่าถี่พอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าเพิ่นกะแบบทางสาวนวลนี่ปลูกผักยามใด มีแต่สัตว์สาราสิ่งเข้าไปกัด แล้วกะหม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกต้นกล้วยก็บ่ยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลูกหยังปลูกหยังก็บ่ยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าละสัตว์สาราสิ่งอยู่ประเทศลาว หรือว่าอยู่บ้านสาวนวลนี่เนาะ ก็แบบปล่อยธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่ายามฤดูกาลแบบช่วงแล้งเนาะ ก็คือยามบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็สิปล่อยไปธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไผรักษาได้มีฮั้วมีหยังก็คือว่าปลอดภัย เครื่องปลูกเครื่องฝังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามุ่นละลาย หรือว่าบ่มีหยังเหลือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยอันนี้ก็สาวนวลก็ได้แนะนำหลายผู้หลายคนก็อาจสิบ่ฮู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลายต่างประเทศก็คือสิบ่ฮู้ว่า อ้าว ว่าเป็นหยังคือมีสัตว์สาราสิ่งเข้าไปกินได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบทางเพิ่นแบบบ่ได้ขังสัตว์สาราสิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปล่อยธรรมชาติ หากินแบบธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็แบบไปนี่ไปหั้น ฮั้วสวนบ่ดี สัตว์สาราสิ่งก็หม่นเข้ากินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดสาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ก็จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี